สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปดู เจแปนแอลป์ที่คามิโคจิค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองทาคายาม่า เดี๋ยวเราจะนั่งรถโนฮิบัสไปกันค่ะ คามิโคจิจะไม่รวมอยู่ในทาคายาม่าโฮคุริคุพาสนะคะ จะต้องซื้อตั๋วแยกต่างหาก ใครจะไปแนะนำให้มาซื้อตั๋วล่วงหน้าก่อนวัน2วันนะคะ เพราะว่าตั๋วเต็มเร็วมากค่ะ ซื้อตั๋วในนี้เลยค่ะ ค่าตั๋วไปกลับคนละ 5,130 เยน คามิโคจิยืนรอป้ายเบอร์ 5 นี้เลยค่ะ ต่อแถวยาวๆไปเลย จะไม่มีตั๋วแบบระบุที่นั่งนะคะ จะต้องมายืนต่อแถวแบบนี้ค่ะ ทุกคนเราต้องมาเปลี่ยนรถที่ฮิรายุออนเซ็นไปคามิโคจินะคะ ยืนต่อแถวรอตรงนี้เลยค่ะ ข้างหน้าร้านขายของที่ระลึก ใครไม่ได้เตรียมเสบียงมาแวะซื้อที่นี่ก่อนได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเดินจากบึงไทโชไปสะพานกัปปะใช้ระยะเวลาประมาณ 3 กิโลกว่าจะไม่มีอะไรกินเราเลยต้องตุนเสบียงไปค่ะ
ตอนนี้มาถึงคามิโคจิแล้วนะคะ อันนี้เราลงที่ป้ายไทโช อันนี้ไทโช แล้วก็เดินลงทางนี้เลยค่ะ
ไทโชเป็นป้ายแรกนะคะ เบอร์ 1 แล้วก็เราจะเดินไปที่เบอร์ 4 ค่ะ สะพานกัปปะบาชิ ระยะทาง 3 โลกว่าๆค่ะ
วิวสวยมากทุกคนดู อันนี้คือบึงไทโช ถ่ายจากบึงไทโชนะคะ น้ำใสมาก
เห็นเจแปนแอลป์เลยค่ะทุกคน เริ่มมีหิมะอยู่บนยอดเขาแล้วค่ะ นี่เรามาเดือนพฤศจิกายนอ๋อ อุทยานคามิโคจิจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่ 17 เมษายนถึง 15 พฤศจิกาของทุกปีค่ะ หากไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไร ใครมาที่นี่ก็เช็คเวลาเปิดปิดก่อนนะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดชมวิวภูเขาไฟยาเกะดาเกะ ภูเขาไฟนี้ยังมีชีวิตนะคะ คือพร้อมที่จะปะทุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะสำหรับสายปีนเขาก็สามารถมาปีนที่ภูเขาไฟลูกนี้ได้นะคะ แบบไปเช้าเย็นกลับค่ะตอนที่เราไปอุณหภูมิประมาณ 8-18 องศานะคะ ตอนมาถึงคือหนาวมาก แต่พอเดินไปเรื่อยๆก็เริ่มร้อนค่ะ แต่ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรนะคะ เพราะว่าวิวสวยขนาดนี้ลืมเหนื่อยไปเลยค่ะทางเดินที่นี่เขาก็ทำให้แบบเดินง่ายนะคะ เดินสะดวก ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดที่มีลิงมีหมีเยอะนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกค่ะว่าถ้าเจอสัตว์พวกนี้แล้วควรทำยังไงค่ะ เสียงกระดิ่งก็จะเป็นการส่งสัญญาณให้หมีได้รู้นะคะ ว่าเรากำลังเดินอยู่ เขาก็จะไม่ออกมาค่ะ อีก 1.5 โลค่ะทุกคนจะถึงสะพานกัปปะแล้ว
อันนี้เป็นโรงแรมนะคะ ใครจะมานอนที่ kamikochi ก็สามารถ book แล้วก็มานอนได้นะคะ
มีอีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้ค่ะ ถ้าจะมาที่ kamikochi ใครที่เช่ารถขับมาต้องจอดรถไว้ด้านนอกอุทยานนะคะ แล้วนั่งบัสต่อเข้ามาเท่านั้นค่ะ
คนตอนนี้เราเดินใกล้จะถึงสะพานกัปปะแล้วนะคะ นู่นข้างหน้าสะพานกัปปะเห็นปะ คนเยอะมาก
ถึงแล้วสะพานกัปปะบาชิ ไฮไลท์ของ kamikochi เลยค่ะ วิวสวยมากเลยทุกคน ถ้าเดินเลยสะพานกัปปะขึ้นไปอีกก็จะเจอกับบึงเมียวจินนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ 5 ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เดินต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาอะไรกินบนชั้น 2 ของตึกขายของที่ระลึกนี้ค่ะ สั่งราเมงมานะคะ วิวดีมากเลยทุกคนมุมนี้
ตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ ที่ bus terminal เดี๋ยวจะนั่งรถกลับไปที่ทาคามายะเอ้ย ทาคายาม่าค่ะ ถึงแล้วค่ะตรงนี้ bus terminal นะคะ ก็เดินไปขึ้นรถเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องรอเวลารถออกตอนบ่าย 3 โมง เขาจะมีรถออกเป็น รอบๆนะคะ ชั่วโมงละคันค่ะ ทุกคนแถวยาวขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ขนาดยังไม่ถึง รอบที่เขาจะออกนะคะ ใครที่มาต้องถ้าจะกลับรถบัสก็คือต้องมานั่งรอ มายืนรอต่อแถวให้เร็วกว่า ที่รอบเขาจะออกนะคะ
เช้านี้จะพาไปชิราคาวาโก เราก็มาขึ้นรถที่ท่ารถบัสโนฮิเหมือนเดิมค่ะ ยืนรอที่เกตเบอร์ 4 เลยค่ะ แถวยาวอีกแล้วทุกคน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ชิราคาวาโก วิวสวยมาก ทุกคนมาถึงที่นี่แล้วมีอยู่ 4 สิ่งที่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเฉลยค่ะ แต่ตอนนี้เดินชมวิวรอบๆหมู่บ้านกันก่อนค่ะ ที่นี่ก็ยังเป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านยังอาศัยอยู่นะคะ บางบ้านก็เปิดเป็นร้านอาหาร เป็นคาเฟ่บ้าง แล้วก็มีการทำนาปลูกข้าวค่ะ บางบ้านก็เปิดเป็นที่พักด้วยนะคะ เป็นโฮมสเตย์ค่ะ ทุกคนเดินมาเจอบ้าน3หลังค่ะ แต่อันนี้ยังไม่ใช่จุดไฮไลท์นะคะ สิ่งแรกที่ไม่ควรพลาดก็คือคาเฟ่นี้เลย คนเยอะด้วยค่ะร้านนี้ รอบแรกที่เดินมาคือร้านเขาต้องปิดป้ายว่า close นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยค่ะ คือบรรยากาศดีมากทุกคน นั่งจิบกาแฟชมวิวศาลเจ้าชิรากาวะฮาจิมังที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ สวยไหมทุกคน วิวนี้เลยถ่ายจากคาเฟ่มาต่อกันที่ศาลเจ้าชิรากาวะฮาจิมังค่ะ เข้ามาข้างในบริเวณวัดค่อนข้างกว้างนะคะ สงบด้วยค่ะ แล้วก็ศาลเจ้านี้ยังใช้เป็นที่จัดงานประจำปีด้วยค่ะ อย่าลืมขึ้นไปขอพรข้างบนหน้าศาลากันนะคะ อันนี้เป็นหอระฆังจุดเด่นของวัดเลย ทุกคนเดินมาเจอบ้านหลังนี้เขากำลังเปลี่ยนหลังคากันอยู่เลย หลังคาหนามากเลยทุกคน แข็งแรงรองรับหิมะได้แน่นอน และนี่คือสิ่งที่สองที่ไม่ควรพลาดค่ะ หมู่บ้านสามหลังของชิราคาวาโกค่ะ ต้องเดินเข้ามาลึกๆท้ายหมู่บ้านเลยนะคะ วิวช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่3ที่มาแล้วต้องทำค่ะ ก็คือการกินพุดดิ้งนี่เองค่ะ ไปค่ะ ไปต่อแถวกันค่ะ เขามีไอติม soft serve ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็มาลองชิมได้ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะลองชิมพุดดิ้งที่ได้รับรางวัล2ปีซ้อนค่ะ ขวดใส่พุดดิ้งลายน่ารักมาก ใครชอบก็เอากลับได้ค่ะ อันนี้เลยทุกคนพุดดิ้งที่ไม่ควรพลาด ไปเดินเล่นต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสิ่งที่4นะคะ สิ่งสุดท้ายที่ว่ามาชิราคาวาโกแล้วไม่ควรพลาดค่ะ วิวน่ารักมากเลยทุกคน นี่คือสิ่งที่4ที่ไม่ควรพลาดค่ะ ต้องขึ้นมาที่จุดชมวิวเทนชุคาคุค่ะ ใครอยากได้ภาพมุมสูงแบบพาโนรามาก็ต้องขึ้นมาจุดชมวิวอันนี้ค่ะ จะเดินขึ้นมาหรือจะนั่งรถก็ได้ค่ะ ค่ารถประมาณคนละ200เยนค่ะ วิวสวยมาก ถ้าใครมาช่วงเดือนพฤศจิกายนก็จะได้วิวประมาณนี้ค่ะ ทางเดินขึ้นลงมาจุดชมวิวก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยชันมากค่ะ ครบแล้วค่ะ 4 สิ่งที่ไม่ควรพลาดในการมาชิราคาวาโก โหทุกคนเดินลงจากเขามาก็เจอวิวสวยแบบนี้เลยค่ะ สมควรแก่การได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นโนฮิบัสกลับไปที่เมืองทาคายาม่าค่ะ เดินไปยืนรอตรงอาคารนี้เลยค่ะ ที่มีคนยืนรอเยอะๆ คันนี้ค่ะโนฮิบัส ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ